คือบริษัทสยาม Selection บริษัทที่ได้รับผลตอบรับดีมากติดต่อกันถึง 2 ปีซ้อน
แล้ว Selection มันคืออะไรอ่ะ
วะไปอยู่ไหนมา ทำไมไม่รู้จัก
เอ้าไปสิหูน้ำ
มา เดี๋ยวได้รู้จัก บริษัทสยาม Selection คือบริษัทที่เชื่อมโยงโครงข่ายธุรกิจต่างๆ ไว้บนดิจิตอลแพลตฟอร์ม เพื่อเป็นพันธมิตรในการทำการตลาดทุกรูปแบบแบบครบวงจร แต่ไม่ใช่เพียงเท่านี้นะ เพราะ Selection ยังยกระดับการตลาดรูปแบบเหมือนเดิม ขยายศักยภาพ เพิ่ม Impact การเข้าถึงผู้บริโภค ด้วยการใช้คนหรือ User เป็นตัวกลางในการกระจายสื่อโฆษณา ผ่านระบบสุดอัจฉริยะ Target Marketing ที่รวบรวมสื่อต่างๆเอาไว้ เพื่อทำให้สินค้าและบริการของ partner ได้รับผลตอบรับที่ดีกว่าการตลาดรูปแบบอื่นๆ จึงทำให้บริษัทสยาม Selection ก้าวขึ้นมาเป็นแนวหน้าของบริษัททำการตลาดที่ได้รับความสนใจเป็นอย่างมาก
โห บริษัทดูดีขนาดเนี้ยแล้วคนอย่างผมอะทำอะไรได้บ้าง
ทำได้หมดอะ เพราะที่ Selection เราทำงานกันแบบนี้ บริษัทสยาม Selection ของเราจะทำงานผ่านระบบ Target Marketing ระบบอัจฉริยะที่สามารถทำให้คุณกลายเป็นนักธุรกิจออนไลน์ ที่สร้างรายได้ได้ทุกวัน โดยรายได้ของคุณจะขึ้นอยู่กับสถานะความน่าเชื่อถือ โดยนับจากผู้ติดตามตามโซเชียลมีเดียของคุณ โดยสามารถเริ่มต้นทำงานที่สถานะแรก Feeder หรือนักการตลาดของบริษัท มีหน้าที่กระจายสื่อต่างๆ เปิดการขายให้ผู้บริโภคได้เห็นอย่างกว้างขวาง หรือง่ายๆก็คือการโพสต์สื่อโซเชียลมีเดียต่างๆ นั่นเอง ตำแหน่งนี้สามารถสร้างรายได้อยู่ที่ 200 ถึง 300 บาทต่อวัน แต่ถ้าอยากมีรายได้ที่มากกว่านี้ ก็สามารถอัปเกรด หรือเริ่มต้นสถานะตัวเองเป็น Master หรือนักการตลาดบวกนักขายของบริษัท ตำแหน่งนี้มีหน้าที่สร้างความน่าเชื่อถือให้กับสินค้าและบริการของ partner ต่างๆ ซึ่งตำแหน่งนี้จะมีสิทธิพิเศษคือ มีร้านค้าเป็นของตัวเอง โดยที่คุณไม่ต้องสต็อกสินค้า ทำหน้าที่รีวิวสินค้า โพสต์สื่อพร้อมแปะลิงก์ติดตะกร้าสินค้า ทำให้เป็นที่รู้จัก สร้างกำไรให้กับบริษัทและ partner ได้ ตำแหน่งนี้สามารถสร้างรายได้ได้มากถึง 500 ถึง 1,000 บาทต่อวัน หรือหลักหมื่นขึ้นไปต่อเดือนเลย หลังจากที่นักการตลาดกระจายสื่อ และนักขายรีวิวสร้างความน่าเชื่อถือแล้ว จะเห็นได้ว่ามีคนจำนวนมากให้ความสนใจและเกิดยอดขายแบบมหาศาลกับสินค้าและบริการของเรา ซึ่งทาง Selection คำนึงอยู่เสมอว่า การที่เราจะเติบโตแบบต่อเนื่องและมั่นคง happy ทั้งบริษัท happy ทั้งคนขาย happy ทั้งคนทำการตลาด และ happy ทั้ง partner ทางบริษัทจำเป็นจะต้องอัปเกรดบุคลากรให้มีคุณภาพที่ดียิ่งขึ้นอยู่เสมอ คอยผลักดันให้นักการตลาดและนักขายมีรายได้ที่เติบโตและมั่นคงขึ้น เราจึงมีการจัดอบรมคอร์สการเรียนรู้ การบริหารจัดการธุรกิจ คอร์สหลักการการตลาด คอร์สลงลึกเรื่องการขาย และการประกอบอาชีพออนไลน์อย่างแท้จริง ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ โดยมีสอนทั้งระบบออนไลน์และออฟไลน์ เมื่อเรียนจบครบทุกหลักสูตรแล้ว คุณถึงสามารถอัปเกรดสถานะตัวเองให้กลายเป็นนักธุรกิจหรือตำแหน่ง Supreme ได้ ซึ่ง Supreme จะมีคุณสมบัติพิเศษคือ เหมือนเป็นผู้ประกอบการที่สามารถเปิดรับสมัครนักการตลาด และนักขายเป็นของตัวเองได้ สามารถสร้างทีมที่มีคุณภาพ สอนงานนักการตลาดให้ทำ task โพสต์งานอย่างถูกต้อง สอนงานนักขายให้รีวิวอย่างมีประสิทธิภาพ และนำมาต่อยอดสินค้าและบริการต่างๆ จนเกิดเป็นรายได้เพิ่มเติมได้ และอีกหนึ่งความพิเศษของ Supreme คือ เมื่อนักการตลาดหรือ Fitter ในทีม โพสต์สินค้าแล้วเกิดมีคนสนใจสั่งซื้อสินค้า รายได้จากตรงนี้ตำแหน่ง Fitter จะได้รับจากค่าการตลาด แต่ส่วนต่างกำไรจากการขายสินค้าตรงนี้ จะถูกโยกไปให้กับผู้บริหารทีมหรือ Supreme นั่นเอง และถ้าหากนักขายหรือ Master ทำรีวิวจนมีคนสนใจซื้อ ผู้บริหารหรือ Supreme จะได้รับส่วนแบ่งเพิ่มเติมจากบริษัททันที และเมื่อ Fitter และ Master ในทีม สามารถพัฒนาศักยภาพตัวเอง จนสามารถอัปเกรดขึ้นมาอยู่ระดับเดียวกับคุณได้ หรือกลายเป็นตำแหน่ง Supreme เหมือนกับคุณ ตัวคุณจะได้รับสิทธิพิเศษคือ ได้รับการอัปเกรดตัวเองเป็นตำแหน่ง Elite and Up หรือผู้บริหารระดับสูง เพื่อรับรายได้ที่มั่นคงและมากยิ่งขึ้นต่อไป เรียกได้ว่า Supreme